ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ตามคอมเมนต์เลยนะ มีหลาย ๆ คอมเมนต์เนี่ย ขอให้ผมแนะนำนะครับ ว่าเฮ้ยพี่ตัวละครตัวไหนควรที่จะหาสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายคร่าวๆสำหรับตัวละครที่ผู้เล่นเก่าเนี่ยก็อาจจะสนใจได้เหมือนกันหมายถึงว่าเฮ้ยอาจจะไม่รู้ว่ามันเก่งขึ้นแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือตัวละครที่ใกล้จะเป็น limited เป็นที่เรียบร้อย และเป็นตัวละครที่ทำได้ง่ายและเก่งมากๆเหมือนกันโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็คลิปในวันนี้นะครับจะแบ่งเป็นสามเฟสอย่างนี้นะครับเฟสแรกเนี่ยผมจะพูดถึงตัวละครที่ทำได้ง่าย เกณฑ์ของผมเนี่ยคือตัวละครมันต้องทำง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ด้วยนะมันทำง่ายราคาถูกใช้งานง่ายถอดสมองเล่นได้นะครับผมอันนี้คือกฎการข้อแรกเลยที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยนะครับเฟสที่สองเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำขึ้นมายากหน่อย คือทำขึ้นมายากหน่อย แต่ทำแล้วคุ้ม อย่างน้อยก็คุ้มมันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เก่งนะ แต่ผมมองว่าตัวละครมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็เฟสที่สามเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนนี้เรียกได้ว่าโคตรเก่งเลย เก่งทั้งแบบใช้งานง่ายทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็ทำได้ด้วย แต่มันจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะระดับหนึ่ง คือทุกคนอาจจะต้องฟาร์มเยอะนิดนึง แต่มันไม่ได้ทำยาก แต่มันต้องฟาร์มเยอะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากๆนะครับผม เก่งกว่าตัวที่ข้อหนึ่งข้อสองซะด้วยซ้ำนะ ก็ลองไปแบบใช้กันดูครับ หนึ่ง สอง สาม ว่าจะใช้อันไหนหรือจะลองเลือกทำอันไหนก่อนนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ผมจะมาแนะนำในเฟสเฟสแรกในวันนี้นะครับ จะมีสามตัวนะครับ ก็คือสามตัวแรกเลย จะเป็นเบจิต้านะครับ นารูโตะ แล้วก็ซาสึเกะ สามตัวนี้นะครับทำไมอย่างที่บอกไปนะ เฟสแรกเนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากทุกคน แล้วก็หาได้จากในตู้ ก็คือไม่ได้หายาก ไม่ต้องไปหาตัวลงตัวรับอะไรมากมายขนาดนั้น ก็หาได้จากในตู้ ถามคอมเมนต์เลยก็ได้ หรือคอมเมนต์มาเลยก็ได้ผมมองว่าเบจิต้าเนี่ยทุกคนให้เสียงแล้วก็ให้ไปในทิศทางเดียวกันว่าแม่งเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเลย แล้วปัจจุบันนะตั้งแต่เปิดเกมมาจนถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นตัวละครที่อรรถประโยชน์ แล้วก็หน้าที่ของมันเนี่ยใช้ได้ดีเยี่ยมอยู่เหมือนกันสำหรับ beginner หรือสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับมันยังเป็น tier S อยู่เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะปัจจุบันนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกเบจิต้าผมมองอย่างนี้กัน ก็ไปทำซะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับ ถามว่าเอ้ยตัวละครตัวไหนมันเก่งมากๆ ง่ายๆเลยเบจิต้าครับทำเลย แล้วก็ อีโวง่ายมากๆด้วย โอเค ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนารูโตะเนาะถามว่าทำไมถึงเป็นนารูโตะพี่มันเป็นตัวละครที่เอามาแทนเบจิต้าในช่วงแรกแล้วกัน คือถ้าคุณเนี่ยทำเบจิต้าหรือเบจิต้าไม่ออกหรือแบบเอ้ยสุ่มเบจิต้าไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไปปั้นเบจิต้าหรืออะไรด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่เนี่ยนารูโตะมาแทนได้ คุณใช้นารูโตะแทนก็ได้ แต่จะสังเกตได้ว่านารูโตะของผมเนี่ยมันเวลไม่ตันนะเพราะว่าผมได้เบจิต้าแล้วผมก็ปั้นเบจิต้าเต็มๆซึ่งเบจิต้าถามว่าเก่งกว่านารูโตะไหมมันก็เก่งกว่าแหละครับเพราะนารูโตะเนี่ยมันใช้งานยากถ้ามันยังไม่อีโว นะครับผมประมาณนี้เลย ตัวละครตัวต่อไปนะครับมาเหนือนิดนึงเป็นตัวละครที่ patch แรกๆเนี่ยผมด่าไว้เยอะแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมว่าตัวละครมันเก่งขึ้นเยอะแล้วสำหรับซาสึเกะนะครับซาสึเกะเนี่ยได้รับการเรียกได้ว่า buff มาตั้งแต่ธาตุเข้ามาเนาะแล้วความสามารถของมันเนี่ยการที่คุณโจมตีตัวละครเดิมซ้ำๆเนี่ย มันจะบวกสอง damage ให้กับซาสึเกะนะครับ แล้วก็ Lightning Power Assault เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ซาสึเกะเนี่ยจะการันตี stun ร้อยเปอร์เซ็นต์กับศัตรูนะครับ damage บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะสำหรับศัตรูที่โดน stun นะครับ stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ตอนนี้แล้วมีเรื่องของธาตุเข้ามาอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมแนะนำให้ปั้นไว้เพราะว่าซาสึเกะเนี่ยเป็นไม่กี่ตัวนะครับที่เป็น mythic ขึ้นไปแล้วเป็นธาตุ spark นะเนี่ย เป็นธาตุสายฟ้านะครับ ทุกคนคุณลองไปดูก็ได้ตัวไหน ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าพวก nature หรือไม่ก็เป็นน้ำเป็นไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็พวกตัวเท่ๆตัวเวียวๆก็จะไปเป็น curse ซะส่วนใหญ่ไม่ก็ Unbound แทบจะไม่มีตัวละครธาตุสายฟ้าเลย แต่มีตัวไหนมาซาสึเกะนั่นเองครับซาสึเกะนี่คือบอกเลยว่าปั้นไปเถอะครับ ตอนนี้นะ ผมมองว่ามันเก่งระดับหนึ่งเพราะการันตี stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเคหมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ สาม ตัวแรกนะ สาม ตัวแรกทุกคน ไปกันที่ข้อต่อไปครับ ตัวละครที่ทำขึ้นมายากหน่อย แต่เหมาะสมแล้วก็ควรค่าแก่การทำนะครับ คือ สอง ตัวหลังนี้เลย สอง ตัวหลังก็คือตัวอะไรตัวโทจิครับ โทจิเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกำลังจะหมดไปแล้วนะ มันกำลังจะกลายเป็นตัว Unlimited ไปที่เรียบร้อยครับ ก็เรียกได้ว่ารีบทำแล้วกัน วิธีการทำโทจิง่ายๆเลยครับ ให้กดไปที่ Play นะ เข้าไปที่ Story ครับ แล้วก็วิ่งมาที่ด่านเลย Create Match ครับ เคลียร์ Story ให้เสร็จครับ มาจนถึง Shibuya Station นี่ครับ ลง Act หก มันจะได้เป็นตัวหนอนมา พอได้เป็นตัวหนอนมาเนี่ย ให้คุณทำ quest ตัวหนอนนะครับ พอคุณทำ quest ตัวหนอนเนี่ย มันก็จะ drop โทจิออกมาให้ ซึ่ง quest ตัวหนอนลองไปอ่านดู ผมจำไม่ได้แล้ว มันต้องไปฆ่าบอสอยู่หลายตัวเหมือนกัน หรือต้องไปลง Infinite ด้วย ก็คือฆ่ามาฮิโตะฆ่าละเยอะอ่ะ มันฆ่าหลายตัวครับ ลองไปอ่านดู แต่ว่าตอนนี้คือผมแนะนำว่าให้ตัวให้ให้ทำ แต่ถามว่าเป็นตัวละครที่เก่งไหม เก่งครับ เก่งนะ ปัจจุบันคือเก่งมาก ถ้าไม่มีตัวอื่นอ่ะ ไอโทจิเนี่ยเก่งมาก เป็นตัวละครที่มี สอง ฟังก์ชัน คือเคลียร์มอนก็ได้ ตีแรงมาก แล้วก็สามารถที่จะอัพขั้นเป็น Full เอ โอ อี น่าจะได้เร็วที่สุดในเกมตอนนี้แล้วมั้ง แล้วก็ เคลียร์บอสฆ่าบอสได้ไวเนี่ยมี สาม ฟังก์ชันในตัวเดียวเลย ผมเลยมองว่าทำไว้เลยครับ โทจิเป็นตัวที่เก่งมากนะนะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต้นๆ หรือคอนเทนต์ end game แถมวางไม่ได้แพงมากด้วยแค่ พันห้าร้อย เท่านั้นนะ พันห้าร้อย เยนเท่านั้นก็สามารถวางโทจิได้แล้วนะครับผม ตัวละครตัวต่อไปนะครับที่ผมจะมาแนะนำเลยอยู่ใน phase ที่สองนะครับก็คือเป็นอุซุยเทนเกนนะครับ ต้องพูดก่อนนะว่าทุกตัวที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันไม่ได้เก่งเข้าขั้น meta แต่มันเป็นตัวละครที่หาได้ง่ายทำได้ง่าย แล้วก็มันเก่งระดับหนึ่งอะเอาง่ายๆมันคือมันเก่งระดับหนึ่งมันไม่ค่อยเข้าขั้น meta เท่ากับพวกโกโจพวกแบบอีกริสพวกอะไรที่มันเป็น Full เอ โอ อี ไม่โดน stun กัน stun อะไรอย่างนั้นอะอันนี้ผมมาแนะนำการใช้งานง่ายแล้วก็ถอดสมองเล่นเนาะคืออูซุยเนี่ยผมแนะนำเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่หาได้จากในตู้เนาะมันไม่มีเงื่อนไขในการที่ไปลงนู่นลงนี่เพื่อหาอะไรเยอะง่ายๆเลยก็คือการ evo อูซุยเนี่ยให้คุณกด play นะครับแล้วก็ไปที่ raid แล้วก็เข้ามาคุยกับเรนโกคุนี่เลย นี่มันจะของ evo มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนิจิรินเคลเฟอร์นะใช้เป็น Spider Web หกร้อย วิธีการหา Spider Web ก็ลงด่านข้างๆไปนี้ไปเลยครับ Create Match นะแล้วก็เล่นไปเลย Act หนึ่ง Act สอง Act สาม เห็นไหมมันก็จะ drop Special Web มา จริงๆ ถ้าคุณไม่ได้ติดอะไรเนี่ย คุณลง Act สาม มันไม่ได้ยากขนาดนั้น Act สี่ เนี่ยเห็นปะเมื่อก่อนมันจะได้เป็นเรนโงคุแต่ว่ามัน drop Red Web น้อยกว่า ตอนนี้ก็ลงแค่ Act สามครับง่ายกว่า แถมได้ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ด้วย มันก็ evo ง่ายขึ้น ผมเลยแนะนำว่า เออ ให้เล่นเป็นให้ให้อูซุยหาอูซุยอ่ะง่ายๆ มันมันเก่งครับ <laughs> มันเก่ง เพราะว่า passive มันเนี่ยมีอัตราหลบเท่ากับพวกตัวละครที่มัน immune stun ก็คือการ stun ด้วย มีโอกาสหลบเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วตัวมันเนี่ยเป็น Full เอ โอ อี นะครับ phase ต่อมานะครับ เป็นอีก tier หนึ่งเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปใช้ทรัพยากรเยอะ เดี๋ยวผมจะไปแสดงให้ดูว่าทำไมใช้ใช้ทรัพยากรเยอะเนาะ โอเค ก็คือจากตัว series phase เนาะ จริงๆ พวก series phase เนี่ย ผมแนะนำเลยนะว่าเก่งทุกตัว แต่ตัวละครที่ผม recommend ที่สุดเลยใน series phase นะครับ ก็คือแลนเซอร์ คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่ต้องผู้เล่นใหม่หรอก ผมว่าตอนนี้แลนเซอร์มันจะมาแทนเบจิต้าซะด้วยซ้ำสำหรับผู้เล่นเก่านะ เพราะว่าอะไร เพราะแลนเซอร์เนี่ยมันมีความสามารถที่บ้าบอมากๆครับ passive ของมันเนี่ย passive แรกนะครับ damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีเหตุผลอะไรเลย แล้วก็ลด cooldown ความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีเหตุผลอะไรเลย โจมตีโดยไม่สนอัตราการหลบของฝ่ายตรงข้าม คือถ้าคุณไปเล่นอย่างเช่นคุณเอาไปเล่นนานๆๆคุณกดแลนเซอร์มา คุณเลือกแค่หลบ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 อย่างเดียว แม่งโดนตีร้อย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 เปอร์เซ็นต์อ่ะเขาเรียกว่าอะไร โจมตีโดยแบบเมินเฉยต่ออัตราการหลบของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ สมมติฝ่ายตรงข้ามแม่งหลบแบบสักพันครั้งอ่ะแม่งตีโดน คือยังไงมันก็หลบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กดหลบได้มันก็ตีโดน อันนี้คือความสามารถที่บ้ามากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ Phase Piercer ความสามารถของการ evo ของมันเนี่ย มันจะ Attack Inflict Rupture ครับ Rupture นี้น่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบตีแบบเลือดออกติดแผลอะไรอย่างเงี้ยพอมันติดแผลปุ๊บอ่ะเขาเรียกว่ามันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถที่จะ Regen ได้แบบถาวรเลย ผมเลยแบบเอ้า มัน anti regen เลย มันแทงเข้าไปปุ๊บเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามคือมันไม่ได้มาตัดลงตัดเลือดนะ แทงเข้าไปคือโอเค ไม่ต้องรีเลือด แล้ว damage บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อโจมตีศัตรูหนึ่งตัว บ้ามาก คือโจมตีปุ๊บ แม่ง damage เพิ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะ แล้วบวกกับ damage ของ Crimson Anathema ทุกคน มันตีไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วผมแค่จะบอกว่าถามว่าทำไมมันมาถึงมันมาแทนเบจิต้าใช่ไหม เบจิต้าเนี่ย โจมตี ตอนแรกประมาณ สี่ฮิต ตัวแม่งก็โจมตี สี่ฮิตเหมือนกัน แล้วเบจิต้าวาง หนึ่งพันสองร้อย ครับ แลนเซอร์วาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ วางได้ สี่ ตัวเหมือนกัน ผมเลยบอกบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วสำหรับแลนเซอร์ แต่ผมแนะนำว่าตัวทีมสล็อตที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย มัน อีโวยากครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยผมแนะนำจัดเลยแล้วกัน จัดเลย เพราะว่ามันจะต้องมีของ อีโว หนึ่งชิ้นด้วยครับ แล้วอัตราการ อีโว ของมันเนี่ย ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ทองเนาะ แล้วมา อีโว ของตรงนี้อีก ใช้อีก หนึ่งหมื่น เท่ากับคุณต้องมีทอง สองหมื่นห้าพัน บวกกับการที่คุณจะต้องมีเนี่ย Rainbow Essence เนี่ย อีก ห้า ชิ้น แล้วก็จะต้องมี Green Essence อีก โอ้โห เรียกได้ว่า สามสิบสี่สิบ ชิ้นอะ อ่ะ ลองดูสิ สีเขียวใช้เท่าไหร่ สีเขียวใช้ สามสิบ นะครับ อันนี้ใช้คุณต้องมี สี่สิบ ชิ้นนะครับ สีเขียว สี่สิบ ชิ้น แล้วก็ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ทอง คือมันใช้เยอะมาก พวกตระกูลเฟสใช้เงินเยอะมาก ใช้ทรัพยากรเยอะมาก ผมเลยไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ทำเท่าไหร่ไปทำเบจิต้าเหอะ ใช้ได้ยาวๆเหมือนกัน แต่ถามว่าความเก่งของมันเหนือชั้นไหม เหนือชั้นครับ มันตีฮิตเยอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเยอะกว่าเบจิต้าด้วยหรือเปล่า หรือพอๆกันก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ฮิตมันเยอะมากครับ ในการที่วางครั้งแรกของมันพวกตระกูลเฟสทั้งหมดอะที่มันเป็นตัวใหม่อะ passive มันจะแปลกๆมากครับ แล้วมันเก่งทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเซเบอร์ที่แบบโอ้โห คือก็เคลียร์พวกด่านปกติได้ แล้วก็ immune stun ด้วย หรือจะเป็นเมเดียเนี่ย เมเดียเนี่ยมีความสามารถพิเศษแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณ อีโวมาแล้วเนี่ย แล้วถ้าศัตรูเนี่ยโดนได้รับการชำระล้างจากเมเดียเนี่ย จะบวก damage สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีลดความเร็วโจมตีด้วย โดยไม่โดยไม่มีเหตุผลเลยก็คือโจมตีไปก็จะลดความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมงงว่าเออเออ passive มันใช้ง่ายดี แล้วก็บวก damage เยอะนะครับเมเดียก็เลยเป็นอีก choice หนึ่งจริงๆต้องลองไปดูครับ พวกตัวเฟสหลายๆตัวเนี่ยความสามารถมันแปลกๆเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้สุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวพาร์ทนะครับเลเวลยี่สิบห้าเลเวลยี่สิบห้าเนี่ยผมบอกเลยนะว่าตัวของซาโซริเนี่ยโคตรเก่งเลย สังเกตดูนะครับว่าวันวางแค่ หนึ่งพัน เยนเท่านั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ passive มันนะครับ passive มันอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่หลังๆมันเก่ง มัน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 หลบเก่งอะ <laughs> passive มันหลบเก่งนะครับ ยิ่งหลบยิ่งตีเร็ว คือเรียกได้ว่าเป็นสายตีถี่แล้วกันสำหรับซาโซริเนี่ย แล้วก็ใช้เงินน้อยมากครับ ใช้เงินน้อยมากๆนะ ใช้เงินแค่หมื่นเดียวเอง แต่มันเป็นตัว part เนี่ย แล้ว item part เนี่ยพอถึงเลเวลยี่สิบห้า คุณได้รับมาเองเลยครับ Puppet Heart นะ แล้วความสามารถตอนที่ Evo แล้วเนี่ยเก่งมากๆเลยก็คือ จะโจมตีติดไฟนะครับ หักลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ของคุณนะ หักลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ของคุณ ก็คือจะติดไฟหักลบ damage ที่ได้รับจาก damage ของซาโซริเองก็คือซาโซริตี หมื่น ก็หักลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือไฟที่ติดออกไปเนี่ยจะตี ห้าพัน เท่ากับโดยรวมแล้วซาโซริ damage จะ boost ไปถึง หมื่นห้าพัน อันนี้คือผมพูดให้เป็นตัวเลขให้เข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็ passive อันแรกนะครับ Wooden Body เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสหลบนะ เยอะมากๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ครึ่งหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสที่จะหลบ แล้วพอหลบเนี่ย จะลด cooldown ความเร็วโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แม่งตีถี่มาก วางได้ สี่ ตัวทุกคน แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ว่า เฮ้ยฮิตตอนแรกแบบวางง่ายๆ แบบถอดสมองยังไม่ต้องอัพอะไรมันเนี่ย มันตีกี่ฮิต มันตี สอง ฮิต วาง สี่ ตัว ตี แปด ฮิตอ่ะ แปด ฮิต สี่ ตัว แล้วก็อัตราหลบสูง แล้วถ้า อีโวมาแล้วตีติดไฟอีก โอ้โห ผมบอกเลยบ้าไปแล้วสำหรับซาโซริเนี่ย บ้าไปแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ควรจะทำอย่างยิ่ง น่าจะมาแทนเบจิต้า หรือกรณีที่ไม่สามารถ Evo Lancer ได้ก็น่าจะใช้ได้ แถมมันเป็นตัวที่ได้จาก part อะทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้อะผมเลยมองว่าอันเนี้ยตัวมันเก่งมากๆนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คิดว่าคลิปอย่างนี้มีประโยชน์หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์ไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย